Dragonfly หก ดาวล่าบอสเทียบอนูบิสหกดาว ดี พี เอส ต่างเยอะไหม ไม่ต่างครับ ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละคร อยากจะเติมเพชรเติมเกมก็ขอแนะนำร้าน Richman Shop เพียงแค่ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นจะเติมเพชรหรือคาฟ้า วี ไอ พี ก็ถูกกว่าเติมเองในเกม ส่วนใครที่เล่นเกมอื่นๆ ทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกม จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop dot com slash home สามารถเลือกผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ และยังมีระบบสมาชิกเอาไว้สะสมแต้มแลกส่วนลดกันได้อีกต่างหาก หรือจะ add Line ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงาน ให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน การันตีด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop เรื่องสัตว์เลี้ยงอธิบายอีกหนึ่งครั้ง โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง จะได้ไม่เข้าใจผิดกัน เมื่อก่อนมันใช้สีที่ทำให้เราเข้าใจผิด มันเสือกไปใช้สีขาว สีฟ้าแล้วก็สีทอง เราก็เลยไปอิงตามสี ประกอบกับไอ้ข้อมูล stat เบื้องต้นตรงเนี้ยมันเสือกเป็นตัวเลขที่ไม่เหมือนกัน เริ่มที่ สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับสสำหรับสัตว์เลี้ยง tier บอสส่วนสัตว์เลี้ยงไอ้สีฟ้าของเก่าหรือว่าสีม่วงตอนนี้มันเริ่มที่ หกถึงเก้าสิบหก เราก็เลยเข้าใจกันว่าสัตว์เลี้ยงบอสสีทองมันจะต้องให้ damage ที่ดีกว่าแน่ๆเลย แต่เป็นความเข้าใจผิด และตอนนี้มันก็ปรับสีจากสัตว์เลี้ยงสีฟ้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงสีม่วง ถ้าเทียบกับเรื่องชุดมันก็เหมือนเพิกชุดวาคิลี่ชุดโอดินชุดเมอร์ฟี่ คือมันเทียบเท่ากับของทอง ความเข้าใจที่ถูกต้องและเนื้อหาที่ถูกต้องก็คือ สัตว์เลี้ยงสีม่วง และสัตว์เลี้ยงสีทอง ถ้าเลเวลเท่ากัน ดาวเท่ากัน stat มันจะได้เท่ากันเหมือนกันครับ stat ในที่นี้หมายถึง stat อีหยัง stat ตัวไหน คือ stat ตัวนี้ ตัวเลขตัวนี้ คุณไปดูได้เลย อันนี้อนูบิสหกดาว แมลงวันหกดาว คุณดูตัวเลขข้างหลัง จะทำขึ้นไปเป็นเจ็ดดาว คุณจะต้องทำตัวเลขนี้ให้ขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบ หน่วย แมลงวัน สองร้อยสี่สิบ หน่วย ตัวเลขเดียวกันเดะ ตัวเลขข้างหน้าคือตัวเลขที่คุณทำได้ จาก ห้า ดาวขึ้นมา หก ดาว stat มันต่างกันอยู่นิดเดียว ตัวแมลงวันจาก ห้า ดาวขึ้นมา หก ดาวมันได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง ตัวอนูบิสโชคดีกว่าหน่อยได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดแปด ตัวเลขตัวนี้คืออะไร ตัวเลขตัวนี้คือตัวเลขที่มันเอามาหารลงค่า stat หก ช่องนี้ครับ คุณลองบวกดูได้ ตัวอนูบิสมันเป็น rank A มันเลยมี point พิเศษเพิ่มขึ้น สิบหก point ถ้าคุณบวกตัวเลขตัวนี้ทั้ง หก ช่อง แล้วคุณเอาไปลบ สิบหก มันจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดแปด เช่นเดียวกัน ตัวแมลงวันมันเป็น rank B ผมไม่ได้จับ rank A rank S ไม่มีบวก stat เพิ่ม คุณเอา สิบสี่ บวก สามสิบสอง บวก สามสิบแปด บวก สามสิบสามจุดหนึ่ง บวก สามสิบแปด บวก สามสิบแปด บวกกันทั้งหมดจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้ ก้าสิบสามจุดหนึ่ง ที่มาที่ไปของตัวเลขมันคือตัวนี้ เวลาคุณกด re stat มันถึงขึ้นแต่ตัวเลขไม่ได้ขึ้นเปอร์เซ็นต์คุณอยากจะได้ค่าไหนเยอะ คุณก็ต้อง re stat ให้มันได้ตัวเลขตัวนั้นให้มันเยอะๆตามที่คุณพอใจแหละแล้วจะสัตว์เลี้ยง tier บอสหรือว่าสัตว์เลี้ยงม่วง พอคุณได้ตัวเลขตัวนี้ ถ้าตัวเลขมันเท่ากันนะนะสัมประสิทธิ์ในตัวคูณพอมันคูณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเลเวลเท่ากันด้วย เวลามันเอาสัมประสิทธิ์ไปคูณออกมา ตัวเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ก็จะเท่ากันครับหรือต่อให้เลเวลไม่เท่ากันสัมประสิทธิ์มันก็จะต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับมันอาจจะเป็น สาม สามจุดสอง สี่จุดหนึ่ง อะไรแถวๆเนี้ยถ้าอธิบายเยอะเกินไปแล้วฟังแล้วงง เอาเป็นฟังแบบกำปั้นทุบดินง่ายๆ ว่าสัตว์เลี้ยงสีม่วงสัตว์เลี้ยงสีทอง ถ้าเลเวลเท่ากัน ดาวเท่ากัน ไม่นับ rank A ไม่นับ rank S อนุมานเอาว่าได้แค่ rank B ดาวเท่ากันเลเวลเท่ากัน stat เท่ากันครับไม่มีอะไรแตกต่างและสัตว์เลี้ยง tier บอสคุณจะใช้เวลา level up ขึ้นนานกว่าสัตว์เลี้ยง tier ม่วง เพราะว่าหลอด อี เอ็กซ์ พี มันเยอะกว่า อันนี้เลเวล สี่สิบเก้า ต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ถึง เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย หน่วยกว่าจะเป็นเลเวล ห้าสิบ คุณไปเทียบดูได้เลย มันใช้ไอตัว อี เอ็กซ์ พี นี่เยอะกว่า สัตว์เลี้ยง tier บอสมันจะดีหรือว่ามันจะสำคัญกว่าสัตว์เลี้ยง tier ม่วง ด้วยสาเหตุอะไรยังไงทำไมถึงบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเท่ากันทำไมคนเขาถึงไปคิดเล่นสัตว์เลี้ยง tier บอสผมมั่วหรือเปล่าผมอะไรยังไงหรือเปล่า ผมยืนยันว่าข้อมูลตัวนี้ไม่ได้มั่ว คุณไปทดสอบเองได้ คุณไปดูตัวเลข คุณไปคูณตัวคูณเองได้ มันเป็นตามที่ผมบอกทำไมหลาย ๆ คนถึงนิยมเล่นสัตว์เลี้ยง tier บอสเพราะว่าสัตว์เลี้ยงม่วงเนี่ยพอคุณทำขึ้นมาจาก ห้า ดาวไป หก ดาว มันจะใช้ขวดสีม่วงแล้วครับ มันต้องใช้เพชรฟ้าซื้อ มันจะต้องใช้ขวดม่วงตัวนี้ ซึ่งมันใช้เพชรฟ้า แล้วจาก หก ดาวไป เจ็ด ดาว มันก็จะใช้ขวดทองก็เพชรฟ้าเช่นเดียวกัน แต่ถ้ามันเป็นสัตว์เลี้ยง tier บอสจาก ห้า ดาวไป หก ดาว มันยังใช้ขวดเขียวครับ แล้วจาก หก ดาวไป เจ็ด ดาว มันใช้ขวดฟ้า ซึ่ง สอง ขวดนี้มันใช้คริสตัลหรือว่ามันใช้เพชรแดงเพชรปีกนี่แหละ หลายคนก็เลยจะบอกว่าการทำสัตว์เลี้ยงบอสขึ้นไปเป็น หก ดาวหรือว่า เจ็ด ดาวเนี่ยมันใช้งบประมาณที่พอเอามาเทียบแล้ว มันถูกกว่าคุณเล่นสัตว์เลี้ยง tier ม่วง อันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณมีความสามารถในการหาเพชรปีกเพชรแดงมาได้ โดยที่คุณไม่ต้องซื้อเพชรฟ้าแล้วเอามาขาย คุณจะขายของคุณจะหาซื้อคริสตัลอะไรยังไงก็แล้วแต่คือพูดง่ายๆว่าคุณสามารถหามาได้โดยที่คุณไม่ต้องเติมเพชรฟ้าเนี่ยแน่นอนงบประมาณมันถูกกว่า เป็นเหตุผลที่เขาเลยนิยมเล่นสัตว์เลี้ยง tier บอสกัน เรื่องที่ สอง ก็คือสัตว์เลี้ยงสีทอง ส่วนใหญ่แล้วมันจะให้ stat เรื่อง stat พี วี พี พ่วงเข้ามาด้วย ระดับ top top ที่เขาใช้กัน เพราะว่าเขาต้องการไอ้พวก stat พี วี พี ทั้งหลายแหล่นี่แหละ พี วี พี Final P Damage Bonus พี วี พี Reduction พี วี พี หาเหวอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น stat พี วี พี เขาต้องการ stat ตัวนี้เพื่อจะเอามาลง เค วี เอ็ม ระดับ top top เขาก็เลยเล่นกันด้วยเหตุผลประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเหตุผลในการตีบอสตีมอน มันเป็นคนละเรื่องมันเป็นคนละเหตุผลกัน ถ้าคุณอยากจะเอามาตีบอสตีมอน ไม่จำเป็นจะต้องเล่นสัตว์เลี้ยงบอสให้มันเปลือง ต่อให้จะบอกว่าเฮ้ยทำแบบ หก ดาว เจ็ด ดาว ถูกกว่าสัตว์เลี้ยงม่วงอะไรยังไงก็ตามทีเหอะ แต่ว่ากว่าคุณจะเอามาอัปเดตไอตัวสัตว์เลี้ยงขาว ให้มันได้เลเวล ห้าสิบ ให้มันได้เต็ม ห้า ดาว แล้วเอามา evo อ่ะตอนนี้ evo โชคดีหน่อย ตรงที่มัน evo ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ต้องไปเสี่ยง evo เหมือนสมัยโบราณที่แบบแม่งไม่รู้ว่ากด evo กี่ครั้งแล้วแต่เวรแต่กรรมกว่าจะติดตอนนี้มันติดครั้งเดียว งบมันก็เลยอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่คุณจะไปเสียเวลาในการเลี้ยงเลเวลมันนี่แหละ เพราะว่ามันใช้หลอด อี เอ็กซ์ พี อ่ะเยอะกว่าสัตว์เลี้ยง tier ม่วง อันนี้คือในมุมมองผมและในคำแนะนำผมนะ ผมมองว่าถ้าจะเอามาตีบอสตีมอน ก็เล่นสัตว์เลี้ยงม่วง ห้า ดาวได้ ถ้างบประมาณทำหกดาวไม่ไหวก็ไม่ต้อง หก ดาวก็เล่นแค่ ห้า ดาวได้ครับสำหรับสัตว์เลี้ยงม่วง แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเอาไป พี วี พี เอาไป พี วี พี คุณก็ต้องรี stat ให้มันได้ พี วี พี อ่ะมันถึงจะเหมาะ เพราะว่ามันใช้ค่าคนละค่ากันอย่างตัวแมงวันเนี่ยคุณจะตีบอสตีมอนแรง มันขึ้นอยู่กับ Final P Damage Bonus ตัวนี้ แต่ถ้าคุณจะเอาไปตีคนมันต้องเป็น พี วี พี Final P Damage Bonus ซึ่งมันก็จะทำให้ตัว Final P Damage Bonus หรือว่าตัว Crit Damage Bonus ของคุณหายไป คุณก็จะตีมอนเบาลง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมเคยเข้าใจผิดมาก่อนในตอนแรก แล้วผมก็เลยเสียงบประมาณโดยใช่เหตุในการทำแมลงวันไป จนตอนนี้ผมรู้ซึ้งแล้วก็เลยเอามาบอกกล่าวตามนี้แหละ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ